สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนะไม่ได้จ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องค่ะไปเบิ่งของมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้จ้าพี่น้องเป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ แคปหน้าจอเอาเลยงวดที่หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเลขเด่นนะคะเลขเด่นมีเจ็ดกับแปดนะคะเอาแคปหน้าจอไปเบิ่งได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่แอดซีวาสันสามตัวบนศูนย์ห้าหกนะคะอ่าศูนย์ห้าหกหกศูนย์เอ่อศูนย์หกห้า สามห้าหก สามหกห้า สี่ห้าหก สี่หกห้า ห้าห้าหกและห้าหกห้าเนาะพี่น้องเนาะมักกับพิจารณาตามเพิ่นนะคะต่อไปเลยจ้ะสองตัวล่างนะคะเลขสองตัวตรงคือห้าหกหกห้าเท่านั้นนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะเด่นห้ากับแปด ห้าสองเจ็ดนะคะเน้นห้าเจ็ดห้าแปดห้าสี่กันห้าหนึ่งห้าหกและห้าเก้านะคะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าเอามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอัน สูตรนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นนะคะหาหาสี่หาสามศูนย์สี่และศูนย์สามมักกระจวดจาดฟาดบึมเด้อพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดเสน่ห์นะคะอาจารย์เสน่ห์เนาะพี่น้องเนาะเอาโทรศัพท์แย่ไพ่ไปทางเขาแล้วเด้บันพี่น้องค่ะ ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องแนวทางของอาจารย์เสน่ห์นะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นงวดนี้เจ็ดหกห้าสามแปดสี่หนึ่งนะคะไปมักแนวทางของอาจารย์เสน่ห์แคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องมักกระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เป็นแนวทางว่าสันพี่น้องคะเป็นแนวทางของแอดมอนนักคำนวณนะคะพี่น้องคะแอดมอนนักคำนวณบอกว่าอ่า เลขเด่นงวดนี้นะคะเพิ่นบอกว่าเด่นอ่าศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม สี่ห้า สี่หก ศูนย์ห้า ศูนย์หก สี่เจ็ดและหนึ่งห้านะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เพิ่นบอกว่าแอดใช่เกมว่าสั่นพี่น้องล่างห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้าและห้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่อ สูตรนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าบ่มีซื้อนะคะพี่น้องคะบ่มีซื้อนะคะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเก้าสี่เก้าเอ่อเก้าสี่กับสี่ห้าว่าสั่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าสายวิ่งซอสนามบินน้ำอาจารย์วังพะวัง อาจารย์วันพนมไพรว่าสั่นเด่นแปดนะคะ ต่อไปเลยจ้าสายเหนือนะคะสำหรับแนวทางของแอดซอสนามบินน้ำเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอเนี่ยน่าจะเน้นสามสี่สามหกและแปดหกเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าแอดสตางค์บอกว่าตัดล่างออกแล้วว่าสั่นคู่ล่างหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดสี่ห้าสี่หกสี่แปดห้าหกห้าแปดและแปดหกนะคะหกแปดเนาะต่อไปเพิ่นบอกว่าเด่นสิบบนแบบชัวร์ๆว่าสั่นเจ็ดแน่นอนเอาจับคู่กับคู่ยังละว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าแนวทางสิบหน่วยบนสำหรับแนวทางของทรัพย์ทวีคูณเนาะค่ะงวดที่แล้วมาหาเนาะงวดนี้หนึ่งสามสี่เจ็ดเก้า อันนี้บ่ได้เด้อพี่น้องหมุนบ่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ยายไพ่น่าจะไปไกลจะไปทางเขาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งอ่ะคนบางละจันว่าสั่น หลักสิบลางสี่สองเก้าเนาะค่ะสำหรับแนวคนบางละจันเนาะของแท้เด้อพี่น้องเพิ่นเป็นผู้ลงเองเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะเอื้อยลาบอกว่าเด่นสี่นะคะห้าสี่หกสี่หกนะคะแขนแขนเนาะห้าสี่หกแปดสี่หกเก้าสี่หกข้างล่างเด่นเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดและห้าเจ็ดนะคะต่อไปยายไพ่กระเด็นเจ็ดเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะสูตรนี้ว่าสั่นหน่วยล่างนะคะงวดที่แล้วมาสองเนาะงวดนี้ศูนย์สามหนึ่งหกเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าล่างแขนแขนหนึ่งเจ็ดว่าสั่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ว่าสั่นงวดที่แล้วมาหาสองนะคะงวดนี้สองสามสองสี่สองห้าสี่สามสี่ห้าสี่หกสี่แปดและสี่เก้าเนาะค่ะถ้าบ่มีเลขดับยายไพ่อยู่ที่สองสามกับสองห้าเท่านั้นนะคะต่อไปแล้วจ้านี่แหละค่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอได้เพิ่นได้แล้วแนวทางเทิงเพิ่นได้บัตรแนวทางเทิงเพิ่นอยู่ที่อ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามสองหนึ่งสองสองสองสามสามหนึ่งสามสองและสามสามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแนวทางลางสองชุดวสันสี่แปดสี่เก้าสำหรับแนวทางนักรบอิสระเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าแนวทางของแอลเดนนะคะอ่าบนเด่นศูนย์กับหนึ่งเน้นแปดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สองเนาะค่ะ ไปเนาะบ้านชงอีหยังมาเนาะ มาอะอุวสันมาอะอุ มาอาอุทรงเลขมาพี่น้องคะสองตัวเทิงของตัวเทิงอยู่ศูนย์สี่กับศูนย์สองเนาะข้างล่างเด่นศูนย์กับหนึ่งศูนย์หากับหนึ่งหานะคะเพิ่นมักหนึ่งหาเนาะพี่น้องเพิ่นซื้อล็อตไว้เนาะเด่นล่างว่าสันเอสแสงเดือนบอกว่าแปดห้าศูนย์ห้าเจ็ดอ่าหกเจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่ศูนย์เจ็ดสามห้าและหนึ่งเจ็ดนะคะ ต่อไปเลยจ้าล่างอย่างเดียวเด่นหางวดที่แล้วเด่นสองงวดนี้เด่นหามีห้าสาม ห้าสี่ ห้าสาม ห้าสองและห้าหนึ่งนะคะ ต่อไปแอดสไว้บอกว่าเด่นสี่ สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม หนึ่งสี่ห้า สองสี่ห้าและห้าสี่สามสลายแสดงว่าเป็นแนวทางเทิงเนาะพี่น้องมาเบิ้งค่ะแอดไทยสามตัวนะคะเจ็ดสามห้า เจ็ดสามหก เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่หก แปดสามห้า แปดสามหก แปดสี่ห้าและแปดสี่หกเนาะค่ะ สามเอ่อคู่บนน่าจะเป็นสามห้า สามหก สี่ห้าและสี่หกเนาะค่ะเนาะสองตัวเทิงเนาะต่อไปนะคะสำหรับแนวทางของมิสเตอร์บอลนะคะพี่น้องคะอ่าบอกว่าอ่าแคนแคนเรื่องวันนี้เด่นหกล่องศูนย์ว่าสั่นเน้นสองศูนย์หก สองศูนย์ห้านะคะอ่าสองตัวศูนย์ห้า ศูนย์หกกับหนึ่งห้าสำหรับแนวทางของมิสเตอร์บอลเนาะพี่น้องเนาะเอาระวังมิจฉาชีพเด้อหลายค่ะว่าสั่นเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอเล็กสมศักดิ์เด่นห้านะคะสี่หนึ่งห้า เจ็ดหกห้า หนึ่งห้า หกห้า เจ็ดห้าเน้นๆคือหนึ่งห้ากับหกห้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ปกเขียวสั่งมาว่าสั่นงวดที่แล้วมาสองหานะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าโอ้แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่าเน้นอยู่ที่สามสี่ สามเก้าและสี่เก้าเนาะค่ะปกเขียวสั่งมาว่าสั่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ารัฐบาลไทยน้องกุมารพารวยว่าสั่นเด่นหก หกศูนย์ หกห้าเน้นๆหกแปดว่าสั่นศูนย์หกห้า ห้าหกแปด แปดหกศูนย์เนาะค่ะสำหรับแนวทางน้องกุมารพารวยว่าสั่นต่อไปเลยจ้าแนวทางของแอดต้นสนนะคะงวดนี้เด่นเก่าก็หาเนาะปิดท้ายด้วยแนวทางแอดต้นสนนี่แหละพี่น้องเก้าหก เก้าเจ็ด แปดศูนย์ ห้าหก ห้าห้านะคะห้าอ่าห้าสาม ห้าเจ็ดนะคะหกแปดศูนย์ สองเก้าหกและอ่าสองเก้าเจ็ดสำหรับแนวทางแอดต้นสนเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณได้หลายเด้อจ้าสวัสดีจ้า